สบายดี แม่ชื่อหยังน้อ
เจ้าสบายดีแม่ชื่อคำวอน
โดย อ่า แม่ได้รู้ผลิตภัณฑ์นี้มาจากไส
แม่ฮู้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาจากท่านโอเนาะจะเพิ่นแนะนำแม่เป็นคนทำอิฐเนาะ
โดย โดย
โดยหลังจากนั้นเพิ่นก็ได้อธิบายแม่หลายอย่างเนาะเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนาะ อ่ามันจะดีมันจะช่วยให้สุขภาพเราแข็งแรงเนาะขับล้างสารพิษและก็พยาธิต่างๆเป็นต้น
อ๋อ
อ่าเบาหวานไขมันตั้งทรงแม่นบ่
เอ่อ เมื่อก่อนแม่อั่นเป็นพยาธิหยัง
อ่าสำหรับแม่นี่แหละ มีแต่เจ็บเส้นปวดเมื่อยตามร่างกายธรรมดาเนาะ แต่ว่า แม่ก็ได้เอามากินลองเบิ่งเนาะ ทำอิฐก็รู้สึกว่าดีเนาะแล้วแม่ก็กินต่อมา และก็คือว่ามันดีแท้นะ
โดย โดย
โดยแล้วแม่ก็ได้กินมาได้สี่กล่องละ
โดย ตอนนี้รู้
<laughs> ปัจจุบันเลย
รู้สึกเป็นจั่งใด กินมาได้สี่กล่อง
อ่า โดยหลังจากที่ว่ากินมาได้สี่กล่องเนาะแม่ก็รู้สึกว่าดีหลาย โดย
อ๋อ
และแม่ก็ ก็แนะนำให้หมู่คู่หั้นนะหลายคนแต่ก็เพิ่นก็ มากินนำอยู่
โดย
โดยเดี๋ยวนี้ก็กินนำแม่หลายคนอยู่เนาะ
โดย โดย